สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็โอ้ยนะครับ พี่น้อง FC ก็พากันหลั่งไหลนะครับเนาะ มาสักการะมาไหว้องค์ปู่นะครับเนาะ คือการบวงสรวงครั้งยิ่งใหญ่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็จะมีคนออกแตกตายนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบักโขลูกนิมิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีหยวกเน่านะครับ หลายคนนะครับเนาะ มึงอย่าทำผิดกฎหมายนะ เดือน ปีนี้มึงอย่าทำผิดกฎหมายนะ นะ ถ้าผิดกฎหมายเจอกูแน่ เจอกูแน่ <laughs> พี่ฟาร์มสวัสดีครับนะ มึงเจอกูแน่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะ <laughs> นะครับเนาะ นะครับ ออกมาขู่แล้ว ออกมาขู่แล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ ตอนนี้ก็พี่น้อง FC นะ ก็พากันนั่งรถทงรถทัวร์มาแล้วเนาะ มากับอิสระนะครับ พี่น้อง FC นะ ถ้าว่างก็จะได้ไปอยู่นะครับ รอดูก่อนนะครับ พี่น้อง FC นะ ถ้าว่างก็จะได้ไปอยู่ มัน โอ้ ติดเรื่องไม่มีคนดูโพะไงครับนะ ไม่มีคนดูโพะนะครับ ถ้าว่างก็จะได้ไปอยู่นะครับ น่าจะไปพรุ่งนี้หรือยังไงก็รอดูก่อนนะ ยุ่งนะครับ หาข้าวล้างพงล้างแผลให้เนาะ นะครับ นะ ก็พากันไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็มีพี่ปุ้ย มีพี่สโนเนาะ มาที่หน้าบ้านนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ต้องรอดูก่อนนะครับ รอดูปรึกษากันก่อนนะครับ พี่น้อง FC นะ ต้องถามพอลลี่ก่อนนะครับนะ ก็พากันมาถึงแล้วนะครับ พากันเดินทางมาแล้วครับตอนนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็น FC เนาะ ครูตีสวัสดีครับนะ ครูตีนะ ครูตีไปหรือเปล่านะ ไปกับเขาหรือเปล่าครูตีนะครับเนาะ งานบวงสรวงนะครับเนาะ นะครับ ถ้าไปได้ก็จะไปอยู่นะครับ พี่น้อง วันนี้ก็ปีนี้โอ้ มันยุ่งมันยากนะ พวกก็มาเป็นแบบนี้อีกนะ น้องสาวก็ไปสอนหนังสือนะครับ พี่น้อง FC ไม่มีคนดูหาข้าวนะ เจ้าคุณก็ไปโรงเรียนอีกทีนี้นะ <laughs> ก็รอดูก่อนนะว่าจะมีคนดูหรือเปล่าตอนกลางวันนะ <coughs> ปีนี้ก็จะมีคนอกแตกตายหรือเปล่า นี่ก็ไม่รู้นะครับ พี่น้อง FC นะ ก็ออกมาแซะแล้วนะครับ ออกมาแซะแล้ว <laughs> นะครับเนาะ ถ้าได้ไปก็น่าจะพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันหยุดหรือเปล่านะครับเนาะ วันหยุดหรือเปล่า วันที่ 10 เป็นวันรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูเจ้าคุณก่อนนะครับ พี่น้อง FC เจ้าคุณจะอยู่เฝ้าหรือเปล่า หาข้าวหาน้ำอะไรให้กินหรือเปล่านะครับนะ ก็อยากไปอยู่นะครับ ก็ปรึกษากับพอลลี่ก่อนนะครับนะ ได้ยินป๋าแดงว่าจะไปวันนี้นะครับ พี่น้อง FC นะครับนะ ก็จะได้เจอ FC หลายคนอยู่เนาะที่มาร่วมงานนะครับในปีนี้นะครับนะ ปีนี้ก็นี่แหละครับ อย่างที่เห็นนี่แหละมันซูรุหุนะครับ พี่น้อง FC มันเกิดเหตุการณ์ มันเกิดอุบัติเหตุนี่แหละครับนะ ก็ต้องได้ดูแลนะครับเนาะ นะครับ ก็มีหลายคนหลายท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับเนาะ หลายคนหลายท่านเดินทางมาถึงแล้วเนาะ นะครับนะ วันนี้ไม่รู้มีงานอะไรเนาะ จัดอัน ได้ยินว่ามีรำวงหรือเปล่านะครับเนาะ รำวงย้อนยุคหรืออะไรหรือเปล่านะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ ปีนี้ก็โอ้ แสงสีเสียงนะครับเนาะ เต็มไปด้วย โอ้ย สวยงามตระการตานะครับ พี่น้อง FC นะ ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่เท่าไหร่แล้ว ปีที่ 3 หรือเปล่านะครับ พี่น้อง FC ก็เร็วมากอยู่นะครับ เร็วมากเนาะ นะครับ <coughs> ถ้าไปได้ก็จะไปนะครับ พี่น้อง FC นะ คืนนี้มีโต๊ะจีนรำวงย้อนยุค โอ้ มีโต๊ะจีนด้วยใช่ไหม 3 ปีแล้วเนาะ <coughs> ก็มีโต๊ะจีนด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ ก็มีคนที่รอที่จะร้องเรียนก็รออยู่นะครับ โดยบักหัวลูกนิมิตนะครับนะ มันก็ได้ออกมาพูดนะครับ ออกมาบรรยายนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะ <laughs> มึงอย่าทำผิดนะ มึงอย่าทำผิดกฎหมายนะ ไม่รอดแน่นะ อย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> ไปร้องเรื่องคดีตักไข่เขานะครับ พี่น้อง FC ตักไข่ <laughs> ดีใจครับนะ ดีใจนะครับ พี่น้อง FC นะ ที่ร้องได้นะครับ เราดีใจนะครับ <laughs> ปีนี้ก็จ้องอยู่นะครับ จ้องอยู่นะ การทำอะไรต้องรอบคอบนะครับ มันมีคนจ้องคนดูอยู่นะ เรื่องข้อกฎหมายนะครับ พี่น้อง FC มันมีคนจ้องคนอะไรอยู่นะ โดยบักส้นตีนนี่แหละนะครับนะ ใช่ไหมพี่นี นะครับ ก็รอดูนะครับนะ ก็มีเขาจัดงานนะครับ ก็จะมีคนออกมาดิ้นเหมือนกันนะ โดยเฉพาะอีหยวกนะ ไม่ว่าจะเป็นบักหัวลูกนิมิต <laughs> คนหนึ่งขายพระ อีกคนหนึ่งขาย <laughs> คนหนึ่งขายพระ <laughs> คนหนึ่งขายหมากเกี้ยง <laughs> หาเงินค่าคดีเด้อเด้อเด้อ <laughs> หาเงินค่าคดีบ่ โอ้ย ตายแล้วครับผม เอาจักลังค่ะ <laughs> บักหนึ่งขายพระ อีหนึ่งขายอัน <laughs> ขายหยังวะ <laughs> อีกคนหนึ่งขาย ขายหยังวะ ขายบักนาว <laughs> บักนาวแล้วมันส้มครับ บักนาว ขายบักนาวครับ <laughs> ขายบักนาวครับ บักหนึ่งขายพระ อีหนึ่งขายบักนาว <laughs> ขายสู้คดีเด้อค่ะเด้อ <laughs> อยากซื้อหอยบ่ โอ้ย ก็ไปซื้อนำมันน่ะเนาะ หอยมีราคา <laughs> หอยเป็นสิวนะแม่ หอยเป็นสิวนะแม่ <laughs> หอยเป็นตุ่มนะแม่ จักว่าปัวดีแล้วบ่ คือจั่งใด มันก็อยากลองดูเด้นะ มันอยากลองของอยู่นะ <laughs> ไปแจ๊บให้มันเบิ่งดู <laughs> หอยอย่างนี้นะคะ หอยมีราคาค่ะ <laughs> นะครับเนาะ ให้ซื่อๆ ก็บ่เอาดอกครับพี่น้องเอ้ย สีแน่ สีแน่ก็บ่สีดอก <laughs> เขาบ่เอา เขาบ่เอานะ ให้ซื่อๆ เขาก็บ่เอาครับพี่น้อง FC นะ ปัวดีแล้วนะครับ ปัวดีแล้ว เพราะว่านะ ไปเฮ็ดใหม่แล้วนะ อีเป็นสิวครับ <laughs> นี่ไงครับ นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ ผู้หนึ่งขายพระ ผู้หนึ่งขายบักนาวครับ บาดนี้ <laughs> ผู้หนึ่งขายพระ ผู้หนึ่งขายบักนาวครับ เรื่องคดีสู้คดีครับ แต่ไม่เอากันแล้ว ไม่เอากันแล้วนะครับ พี่น้อง FC ไม่เอากันแล้ว ไม่หัวซากันแล้วนะ ตอนนี้ แตกคอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ได้สนแล้วนะ ตอนนี้นะ เพราะมันไม่ได้สนใจการใจงานอะไรเลย อีนี่ก็โอ๊ย ไม่พอใจอย่างยิ่งเลยนะ ไม่ได้สนเลย นี่สายลับส่งข่าวมานะ การที่ <coughs> ไปถ่ายรูปกับทนายคนใหม่ก็เพื่อจะบ่งบอกให้บักส้นตีนนี้รู้นะ นะ ว่ากูไม่เอามึงแล้ว <laughs> แล้วจะให้อีเศษฝรั่งออกมาเปิดนะครับทีนี้ <laughs> โอ้ย หนุกแน่นอนครับ งานนี้มันแน่นอนครับ รอดูนะครับ มันแน่นอน